น้องเอลิเซียโชว์ร้องเพลงแถมเล่นเปียโนอย่างพลิ้วแพทริเซียเป็นปลื้ม เป็นหนูน้อยวัย 2 ขวบที่ทำเอาพี่ป้าน้าอาตกหลุมรักกันอีกคนแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องเอลิเซียลูกสาวคนโตของแพทริเซียกู๊ดกับสามีโน้ต-วิเศษ รังษีสิงห์พิพัฒน์ที่อยู่ในวัยกำลังจดจำและเรียนรู้ ล่าสุดคุณแม่ของแพทริเซียนั้นก็ได้เผยคลิปน่ารักๆเมื่อน้องเอลิเซียโชว์ร้องเพลง ABC พร้อมเล่นเปียโนที่มีความพลิ้วไหวเสริมสร้างพัฒนาการสุดๆ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามากระหน่ำหัวใจให้อย่างรัวๆเลยล่ะค่ะ ทั้งยังพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่า โดนน้องเอลิเซียตกไปตามๆกันทั้งน่ารักและก็เก่งจนต้องขอปรบมือให้รัวๆเลยล่ะค่ะ
J K K L M N O P Q R S.
ซึ่งพอแพทริเซียเห็นก็เข้ามากดไลค์และก็แชร์ อีกทั้งยังเป็นปลื้มกับลูกสาวตัวน้อยๆคนนี้อย่างมากเลยจริงๆค่ะ เก่งที่สุดเลยค่ะสาวน้อย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ